สวัสดีครับทุกคน น้าอ๊อฟพาผมไปไหนวันเนี้ย
เอาเริ่มแล้วเหรอ เฮ้ย
เริ่มแล้วครับคุณจะพาผมไปไหนครับผม
โอ้โห ไวจังอ่ะโอ้โหอ๋อ วันนี้เราเสร็จภารกิจกันแล้ว วันนี้เสร็จภารกิจไววันนี้เราก็ ไม่ได้ลงคลิปกันนานแล้วอ่ะ ต้องให้น้าๆชมท่านผู้ชมดู ช่วงนี้ก็นาวุฒิน้าหมัดนากี้
ภารกิจเยอะกันทุกคนเลยไม่มีใครว่าง
นาลีฟภารกิจ เยอะไม่ไม่ได้ว่างกันทำคลิปให้น้าๆกันดูกันเลย แล้วช่วงนี้โควิดก็แรงด้วย ไปไหนไกลก็ไม่ได้ ไม่ได้มาก วันนี้ไหนๆก็ มีโอกาสก็ นี่ตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วจะถึงบ่อก็น่าจะประมาณบ่ายสองวันนี้เราจะไป บ่อ บ่ออะไรนะนักกี้
อ๋อ ช่างอะไรวะ
ช่างใหญ่
ช่าง นายช่างหรือเปล่า
เออในช่างใหญ่ที่นครปฐม ถึงบอกว่าน่าจะประมาณบ่ายสองนะครับ ท่านผู้ชมทุกคน
เราจะไปไปทำไมต้องไปบ่อนี้ด้วยเนี่ยมีมันไปทำอะไร
เอา ในเพจเขามีบอกไว้อยู่ ท่านผู้ชมว่าตอนนี้เพจที่บ่อช่างใหญ่เขามีล่ารางวัลปลาใหญ่กับปลาเล็ก
เราจะไปหาปลาอะไรปลาเล็ก
เอาปลาเล็กอ่ะ <laughs> เพราะปลาใหญ่อ่ะ เราหาได้เยอะแล้ว
เราเบื่อแล้วปลาใหญ่อ่ะวันนี้เราจะไปซัดปลาเล็กใช่ไหม
อ่าใช่
Yes.
มีรางวัลเล็กกับใหญ่
จะมาดูว่าเราจะได้ตัวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เราไม่เคยไปด้วยนะบ่อเนี้ย
นะนะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยไม่เคยไปด้วยครับครั้งแรกอีกแล้วครับ นะนะ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน
ใครมีอะไรแนะนำติชมพูดคุย
อืม ใช่ ใช่แล้วก็คอมเมนต์ไงบอกดีๆบอกพวกเราได้พวกเราก็ไปให้
อ่า
เออ เดี๋ยวยังไงกำลังเดินทางอยู่
ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อครับอีกทีนึงครับนะทุกคน ครับไปกันครับ
Okay.
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมฝนตก
โอ้โห
ฝนตกฝนตกยังไม่ถึงบ่อเลยครับ
นะครับพุทธมณฑล นครปฐม
งานยากอีกแล้ววันนี้ สุดยอด เฮ้ยน้าอ๊อฟ
ว่า
เมื่อกี้ฝนตก
ใช่ไงครับทุกคน
ขับมาแป๊บนึงเปี้ยงเลยอะไรเนี่ย
ใช่ครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ฝนตกแรงมากเลย ถ้ามองทางยังไม่เห็นเลย ตอนผมขับอ่ะ อันนี้ แดดเปรี้ยงเลยครับออกมาอีกทีโผล่อีกทีโอ้โหครับ
รถจะไม่แห้งเลย
โอ้ โอเคครับ อุปสรรคเยอะจริงๆเลย นะครับลุยกันต่อครับ นะท่านผู้ชมครับผมตอนนี้เราถึงบ่อช่างใหญ่กันเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ
แล้ว
ผลเบ็ด
แล้วน้าอ๊อฟเอาบันไดมาทำไมครับ
เอ้า บ่อในช่างใหญ่ไงบ่อช่างใหญ่ไง ก็เลยพกบันไดมาด้วยเอ้าไม่ใช่เพิ่งเลิกงานกันมาเสร็จภารกิจก็เลยแวะมาไงครับนะนะ ดูครับดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราไป ตามตัวดูครับผม ว่าเราจะได้ไม่ได้
Okay.
ไปครับ
อ่า ท่านผู้ชมครับผมตอนนี้เราก็ ทำการได้เหยื่อมาแล้วจากทางบ่อ ซื้อมาร้อยหนึ่งเนี่ยแล้วผมก็แบ่งออก ออกมาใส่ ถังของเรา ตอนนี้ก็เทหัวเชื้อลงไปแล้วได้ขนมปังน่าจะเป็น ผสมชิป ลูกเกด กับหัวเชื้อเอามันของเรา นะครับผมคลุกเคล้า เดี๋ยวเรา ไปลองดูกัน นะครับผม ครับ เชื้อมัน ก็จะได้ ปลาพอ ช่างใหญ่หรือเปล่า
ไปดูครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ตีไปคนละสองไม้ละ แต่ก็ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
เงียบกิ๊บตอนนี้เอามันเรา ยังไม่ทำงานครับตอนนี้เอามันยังไม่ทำงาน แต่เราตามดูกันต่อครับ หรือว่า
บรรยากาศดี
ทีมงาน ทีมงานเรานี่ ยังไง นรีฟไนกี้ เฮวุฒ เรียกทุกคนเลย รวมทีมนะครับรวมทีม ต้องรวมทีมนะครับ
บรรยากาศบ่อเป็นไง
ก็
นั่งตกปลา
สวย
ดูรถวิ่ง
กินข้าวบรรยากาศ
ดูรถวิ่งใช่ไหม
อาหารก็ถูกครับที่นี่
เออ
ดูครับบรรยากาศ
นั่งตกปลาไปด้วย ดูรถวิ่งผ่านไปด้วย
ดูครับ ครับ ตีไปแล้วสองคันครับ
แถมมีมี ที่นั่งห้อยขา
อืมดูไปดูบรรยากาศนู่นไปถ่าย ดูครับดู
ไม้อาหารได้นะครับ
เอาขาหย่อนตรงนี้เลยฮะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
กี้Sunday ตามไปตกปลาครับผม
นี่นะครับ ที่นั่งห้อยขา ไปดูปลาข้างล่าง มาทำอะไรกันครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย มาทำอะไรกันไม่รู้ครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
ขนมปังที่มึงโยนไว้เมื่อกี้แน่เลย ลองดิ
ใช่ครับนะทุกคน
เนี่ยมานอนทำอะไรกันครับเนี่ยชัดเลย หย่อนขาลงไปขามันขาดแน่ออฟ โอ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยนี่ไม่ใช่ปลาวัดนะ
อืม อืม
นี่ไม่ใช่ที่วัดนะนี่ ไม่ใช่วัดนะ
นี่ครับนานาทุกคนครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เราไป จ่ายเงินหน้าเคาน์เตอร์กัน เปิดไม่เปิดไม่ได้เลยครับ
ไอ้นี่สีแดง
ผิดจังหวะครับ
สีแดงใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับนักกี้ เป็นไงเมื่อกี้
สีแดง
เออ เอามันทำเหตุอะไรใช่ไหม จากงมมานานครับ
ปลาตะบอด
จากงมมานานครับได้แล้วครับ จากงมมานานก็ทำได้แล้ว
เฮ้ยหมุนไม่เข้า
เออ นี่ครับ ดูบรรยากาศยามเย็นด้วย นี่ครับ นะครับ นี่ครับ เอากำลังใจช่วยนะพี่ด้วยครับ ผมวัดครับเมื่อกี้ เดินกลับมาวัด
เบ็ดเล็กป่ะเนี่ย
ผมเข้ามาวัดเมื่อกี้ แต่ให้นักกี้เยอะครับผมไม่ไหว แก่แล้ว
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย เบ็ดเล็ก
แล้วมาปลาเล็กไม่ใช่เหรอ กันน้ำหมัด นะครับผม วันนี้เอาคันน้ำหมัดมาเทสใช่ไหมใช่ไหมนิกกี้
อืม
อันนี้คันน้ำหมัดมาเทสนะ
อืม
เจ้าตัวไม่มาครับฝากคันมาให้เทส <laughs> กินพึ่ง
ครับ
อุ้ย เรียบร้อยครับ เป็นยังไงครับ
ไม่น่าจับเลย
เป็นไงครับนิกกี้
ไม่ไหววะ
มัดปลาไงทำไมเมื่อกี้มันหลุดมันขาดบอกนะนะท่านผู้ชมดิ
ปิดกูกูกำ ผมกำครับ กำหน้าลอกสุดเลยเมื่อกี้
เออ ใจร้อนไปดิ ใจร้อนไป เดี๋ยวตามตัวใหม่ครับ
ตะโก้ไหนวะเนี่ย อากาศอย่างดีท่านผู้ชม
แต่เมื่อกี้ก็
ปลาเปอไม่ตกแล้วเนี่ยโยนทิ้งกี่กี่ทุ่มแล้วเนาะ
ตอนนี้จะสองทุ่มแล้วครับ
นั่งชิลเลยดูบรรยากาศ
จะสองทุ่มแล้วครับ ครับ
ปลาเปอไม่ตกแล้วดูบรรยากาศ
แต่ ปลาบึกเราขึ้นมาแล้วก็นักกี้เขา ยังไงไม่รู้เขาทำหลุดไปแต่สวายก็ขึ้นอยู่ครับสองสามตัว แต่ไม่ได้ถ่าย
ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศบ่อดิหมุนรอบสามร้อยหกสิบองศา
ครับผม บรรยากาศตอนเย็น
ข้างหลังด้วย
ครับผม มาให้คนดูครับบรรยากาศตอนเย็น นี่ครับ นี่ครับ บ่อช่างใหญ่ มาได้ครับผม บรรยากาศดี นี่ครับ เมื่อกี้ จะกลับบ้านกันเมื่อไหร่เนี่ย
น้ำแค่ครัวยังไม่หมดเลย
โอ้โห เดี๋ยว สักพักนะนักกี้นะ แต่เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้ว ครับผม ไปดูกันครับว่า เราจะตามได้ไหมครับปลาบึก Nope. ตามได้แล้วสิ แต่มันหลุดไปเมื่อกี้ ไปเจอกันใหม่ครับผม นาทุกคน
น้อง
อะไรครับผม
วางงานผมอะ
ไม่ได้วางงาน
วางงานเนี่ยเอาไปโชว์โชว์ท่านผู้ชมนี่ ออกกี้มีสองอันนะครับ
ที่มีสองอันครับแต่มันเป็นน้ำเปล่าของบ่อที่เอามาเติม
อันหนึ่ง อันหนึ่งเป็นน้ำบ่ออีกอันหนึ่งเป็นหัวเชื้อ
ที่ผสม
น้องเอาอันที่เป็นน้ำบ่อมาฉีด
ตั้งนานเกือบเกือบประมาณสามยี่สิบกว่านาทีได้เกือบสามสิบนาทีได้ครับขี่ไปตั้งนานแล้ว แหม
เดี๋ยวปิด
เงียบ ว่าอยู่ มันเงียบไงเออเดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับว่า <laughs> เจอหัวเชื้อ
อันนี้ถูกแล้วใช่ไหมถูกแล้วใช่ไหม
อันนี้ถูกแล้วดูแล้ว เอานะไปดูกันครับผม <laughs> เงียบ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิค
เอาแล้ว เอาแล้วนะออฟ
นี่ครับ เมื่อกี้ครับผมว่าผม
อือฮึ
ผมแก่แล้วจริงๆ
เอา
เปลี่ยนเลยดีครับผม
อีกแล้ว
ท่านผู้ชมครับผมแก่แล้วจริงๆไม่ไหวจริงๆครับ ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาบึกเอาไอ้เหี้ยเอารับดิ แล้วมึงบอกจะหวานไง
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ นอบ แก่แล้วไม่ไหวจริงๆครับกับการเจอปลาบึก ผมไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้เป็นไงครับ หลังจากการฉีดหัวเชื้อไปผิด
สัตว์ฉีดหัวเชื้อผิดไง น้ำบ่อฉีดไง
<laughs> ต้องบอกฉีดตั้งนานครับ เมื่อกี้ โอ้โหบรรยากาศดูครับค่ำคืนครับ เป็นถนนด้วยนะครับเนี่ยนะทุกคน ดูครับถนน ครับ มาดูมาดูกันครับว่าไนกี้เขาจะ ปลาบึกตัวนี้ขึ้นมาได้หรือเปล่า รอติดตามชมกันนะครับผม เราจะไซส์เท่าไหร่ บอกว่าเล็กสุด นะครับผม นี่ครับ มันขึ้นถึงนี่แล้วครับ ยังไม่เห็นหน้าเลยครับ บรรยากาศย่ำค่ำคืน บ่อช่างใหญ่ งดงามสวยจริงๆครับ น้ามากันได้ครับ นี่ครับอยู่ข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวไปช้อนปลาก่อนนะครับ นะครับ เมื่อกี้เอาอะไรก็ไม่รู้
ขาดอีกแล้วครับ ดูดิ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหัวด้วยตัวเนี้ย
ผมไม่น่าปล่อยให้ถึงมือนักกี้เลย แต่ตัวนี้ครับ
น้ำหมัดไม่มา
อะไรเนี่ย เมื่อกี้
อะ สองตัวแล้วปลาบึกขาดวันนี้
ฝีมือตัวเองครับโอเคครับ มีอะไรติชมนักกี้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคครับผม
ใหญ่อยู่นะตัวเมื่อกี้นะ น้องเป็นไง ฉีดหัวเชื้อน้ำเปล่าเป็นไง
อืม
พอเปลี่ยนเป็นหัวเชื้อปกติเรียบร้อย
ผมแค้นไนกี้ครับไนกี้ ทำหลุดไปแล้ว
สองตัว
เออ ผมเป็นคนไม่ถนัดซ้ายนะ เพื่อนนานาทุกคนท่านผู้ชมทุกคน อันนี้เราเอาคันน้ำมันมา ครับผมกับลอกเป็น
มันหลุดมันหลุดข้างหน้าอีกปะเนี่ย
ไม่นะครับไม่มีทางนะครับ ถึงมือนะออฟสักอย่าง ถ้าปลาไม่ขายนะ
ปลาไม่คายหรอกหัวเชื้อเรามันกินแล้วมันกลืนเลย มือก็เลอะ กูก็เลอะกับมึงเนี่ย
เอาถามถามดิ อะไรมึงมาถามตาย เมื่ออะไรมึงเนี่ย ถามกูดิ
นอก
นะครับผม ได้แล้วครับ ยี่สิบสองโลวันนี้ แต่น้ำหนักไม่โดนนะครับผมน้ำหนักไม่ได้ครับ
ถ่ายรูปหน่อย
น้ำหนักไม่ได้ครับปลา หนักไม่ได้ครับไป
มือกูก็เลอะ
เอ้า ไอ้กี้เข้าต่อไปแล้วครับ ลากเอียงขวามาดิขวาดิ ไอ้กี้ครับดูว่าน้ำหมัด น้ำหมัดมาให้กำลังใจไนกี้ใช่ป่ะ
ตัวอัดก็ไม่มาตัวอัดก็ไม่มาเฮีย
น้ำหมัด ครับ มาให้กำลังใจไนกี้ใช่ป่ะ โอ้โห
ไม่มาไงเฮียให้
ติดภารกิจเยอะใช่ไหมน้ำหมัดช่วงนี้น้ำหมัดภารกิจเยอะใช่ไหม
ไม่มาเฮียให้คนไอ้แก่มากันสองคน
<laughs> โอ้โหครับ ดูครับน้ำหมัด ดูกำลังใจดูดูดูไนกี้เยอะไปด้วยครับ ดูครับ ดูดิดูข้าง ดูข้างนู้นเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งด้วยครับตีมองรถวิ่งไปด้วย
ไม่อยากเข้ารหัสนะ
โอเคครับ โอเคมา เดี๋ยวว่ากัน โอเคโอเคโอเค
เออรหัส
เฮ้ย ลกก้มหัวแล้วก้มก้มหัวคันลงหน่อย ก้มหัวคันลง เออค่อยค่อยเยอะพี่เขาช้อนอยู่ มีสิ่งกันเดียว เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ
มันยอมแล้วอ๊อฟ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันยอมแล้วนะ
แป๊บนึงปล่อยก่อน ใจเย็นครับ
มันยอมแล้วเนี่ยยกได้เลย
เดี๋ยวก่อนรอสวิงช้อนหน่อยครับ
มึงจับได้เลยเนี่ยจับขึ้นเลย
นี่ครับเมื่อกี้
โอ้โห ไม่ถึงเล็กกว่าเมื่อกี้
ช่างปลาครับผม
เล็กกว่าเมื่อกี้อีก
ไหนครับ แรงเยอะจัง ยี่สิบจุดห้าใช่ไหมครับ นะทุกคนนะครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรของ กี้Sunday ตามไปตกปลาแล้ว ในเวลากลับแล้วครับผมก็
วันนี้วันนี้เป็นยังไงสรุปวันนี้ดิ
ก็ได้เวลาดึก สรุปวันนี้ก็ ก็ถามว่ามันอยู่ครับแต่ว่ามันไม่ได้ไซส์ครับมันชั่งก็ไม่ได้ครับ
ได้หลายตัว
เออแต่ช่วงแรกๆก็เงียบอยู่นะครับผมนะนะทุกคน จากการที่เรา
เรา ยังไม่รู้เทคนิค
ใช่แต่จากการที่เรามาบ่อช่างใหญ่ ก็รู้สึกว่ามันก็ แรกๆก็ ก็งมอยู่ หลาย ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้ครับ พอหลังๆมาก็ได้ตัวอยู่ครับพอไปชั่งมันก็ไม่ได้มั่งมีสวายกินด้วยนะครับ ก็เออไม่ได้ทงไม่ได้ถ่ายอะไรสวงสวายอะไรเงี้ยปลาบึกก็อาจจะ ถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่งอะไรเงี้ย
ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งมาแค่สองคน
อืมก็มีขาดอยู่ นักกี้เขาทำขาด ต้องถึงนะออฟ ครับผมนี่ครับนี่นี่น้องปงน้อง
ขนมปังเหลือ
ปังเหลือก็ให้น้องน้องปงน้องปลา นี่ครับมาดูว่าปลาอะไรกันครับนะทุกคน ดูจะขึ้นมาไหมเนี่ย น้องปลาจะขึ้นมาให้เราเห็นไหม ฮะ ไม่มาครับสายปลานอนแล้วครับนะทุกคน สายปลานอนแล้ว
เอาแผ่นดิเอาแผ่นแผ่นแผ่น
อ่าเดี๋ยวเราเอาแผ่นดูครับ นี่ครับ
มาจบเลยไม่มีปลา
สงสัยน้องปลาเขานอนแล้วครับผมไงก็ เดี๋ยวทิ้งปล่อยไว้แค่นี้เดี๋ยวน้องปลาเขามากินกันนะครับผมนะนะอาจจะดูในคลิปได้ว่ามีปลาอะไร นะครับผม
อ่า
เดี๋ยวเรา เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าอย่าลืมนะทุกคนฝากกด subscribe กดกระดิ่ง ให้ทีมงานกี้Sunday ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
คัรับ
บ